ซีนแรกก็คอแตกแล้ว
ชิ้นแรกคอแตก
บทเยอะมาก
เยอะมาก อันนี้เราอยู่กลางทุ่งกลางนาครับ
ซีนแรกของวันนะครับก็ ไม่พูดอะไรครับเดินเรื่อยๆนะครับแล้วก็ใช้ความสะใจไม่ใช่หรอ ไม่พอไอ้นี่ไงเขามาไงก็ดูว่าเขาจะแบบ ไหวหรือเปล่า มาอยู่โพชัย
อันนี้คือเสื้อผ้ามาอยู่ประมาณ 4-5 เดือนนะ ดูชุดไม่ค่อยเข้ากับสถานที่เท่าไหร่นะ
คิดว่าผู้ใหญ่บ้านมีงานแค่นี้เองเหรอมาพ่อมพูดสองลาง
เป็นผู้ใหญ่บ้านนี่สบายดีนะ วันหลังไม่ทำอะไร
เป็นแบบ เร่งส่งแกล้งเขาอ่ะ
อ่ะโอเค
มันหยามอาชีพเราอ่ะมันหยามอาชีพเราอ่ะ
กูว่ายกล้อ
เขาเรียกว่ามาเยี่ยมเยียนลูกบ้าน นี่คิดว่าผู้ใหญ่บ้านมีงานแค่นี้เองเหรอ
บึ้น
โอเคครับเมื่อกี้นะครับเราลองกันซีนขี่มอไซค์ ภูมิตกใจจริง
เกือบร่วงครับ
ตกใจจริง
ขนาดรู้มาแล้วว่าต้องเล่นอะไรนะแต่ผมก็ยังตกใจ แต่ว่าหนักกว่านี้เป็นลูกขวดเลยครับ
แต่เขารู้หมดว่าเราเป็นเด็กต่างจังหวัด
ไม่แถวบ้านผมเอาถนนทางด่วนอย่างเดียว ติดเรียบด่วน
ติดเรียบด่วนโอเค
ผู้ใหญ่บ้านนี่สบายดีนะ ลากเร็วไปเร็วไปเร็วไป เป็นผู้ใหญ่บ้านนี่สบายดีเนาะ วันๆไม่ต้องทำอะไร ขี่รถไปบ้านคนนั้นทีคนนี้ที
นี่คิดว่าผู้ใหญ่บ้านมีงานแค่นี้
ไปเลยลูกพี่ ลูกพี่ ไปเลยลูกพี่ โหเมื่อกี้ขี่ควายครั้งแรกครับกับเขาเรียกพี่บุญเลิศครับ เออน่ารักมากเลยนะตอนแรกก็แอบกลัวเหมือนกันเพราะไม่เคยเจอควายใกล้ๆขนาดนี้ ไม่ขี่น่ารักดีครับแล้วก็ มันแอบเขาเรียกว่าอะไรนั่งข้างบนอะแอบควบคุมยากอะเหมือนจะหล่นอยู่ตลอดเวลา ครั้งแรกในชีวิตเลยครับ First time เคย ไม่เคยด้วยเคยเห็นแต่ไกลๆว่าแบบอันนั้นควายอย่างเงี้ยแต่อันเนี้ยได้ลองมาขึ้นลองมาขี่อะตอนแรกแอบแบบ ไม่กล้านะแต่ว่าเออพอลองขึ้นไปแล้วน้องน่ารักดีครับเฮ้ยแต่ว่ามันมีช็อตที่ต้องหวาดเสียวเพราะเขาเรียกว่าเข่าเขาอะเขาอย่างนี้ไปอย่างนี้มาใช่ไหมแล้วผมก็ต้องก้มเงี้ย มันอาจจะโดนหน้าไงต้องหลบไง เออแล้วหางเขาจะตีเป็นระยะมันสะกิดเราเงี้ยครับเออน่ารักดีตัวใหญ่มากไม่แน่ผมอาจจะไปอยู่ตรงนู้นอะคนเดียวอะ <laughs> ไปครับไปอะ นี้ไปโดดน้ำมาครับโดนผึ้งต่อย ให้ผู้ใหญ่มาช่วยเอา
เอเป็นซีมบ่งเหล็กใน
วงเหล็กในครับ
นะครับ
มีเด็กซนนะครับ
เป็นไง เด็กโซนเด็กโซนเขามีเหล็กในโดนต่อยที่แก้มไงเราก็เลยช่วยเอาออกให้
เต็มหน้าเลย คนนี้จะได้เห็นที่ผมไปโดดน้ำมาแล้วขึ้นมาครับ แล้วก็ ผู้ใหญ่ก็จะมาช่วยผม
ใช่ครับแต่บังเอิญมันอะไรก็ไม่รู้เกิดเคมีชีวฟิสิกส์เกิดขึ้นมาอย่างงงๆเมื่อกี้
<laughs> เราก็เลยแอมสักหน่อยแอมผู้ใหญ่สักหน่อยนะเออ
เออ เด็กมันร้ายครับ
บอกว่าอีกข้างหนึ่งก็มีนะครับ
ร้ายเหลือเกิน
หลายเรื่อง มันจะมีที่แก้มซ้ายอะครับ เนี่ยตรงแก้มซ้ายครับเนี่ย
ที่ว่าหลบมาอยู่บ้านนอกแบบเนี้ย กูจะหามึงไม่เจอ
ถ้าแกทำอะไรเขา ฉันไม่ปล่อยแกไว้แน่
อะไรของคุณเนี่ย มีปืนแต่ไม่มีลูกนี่นะ
เลยครับพี่ ใครจะไปรู้ล่ะว่าจะเจอเรื่องแบบนี้อ่ะ
ผมโดนตามเรื่องครับ หนีมาอยู่ที่นี่แล้วก็ยังไม่พ้นฮะ
นะครับ
มาโดนตามถึงที่ถึงถิ่นเลย
ไงซนตั้งแต่อยู่ที่แบบว่ากรุงเทพเลยมาซนถึงโดนถึงโพชัยเลยทีนี้อันนี้เป็นซีนแบบหนีเขาเนาะ
เนี่ยโอ้โห
หนีเขา
ไม่มามือเปล่าไง เราก็นึกว่าเราเปรี้ยวไง
เราเหมือนจะสู้คือเรามีกระสุนเอ้ยไม่ใช่มีกระสุนมีปืน
แต่
ปืนเนี่ย
ว่า
ไม่มีกระสุน
ไม่มีลูก
นะครับ
ผมก็แบบ ตอนแรกจะรอดแล้วโอ้โหไม่มีลูก
สู้เขาไม่ได้ก็เลยหนีดีกว่านะครับผมวิถีลูกผู้ชาย
นี่เธอไม่รู้จริงๆหรอ ว่าจอมหนักเขาชอบผู้หญิงลุยลุย
ลุยลุยหรอ
เออดีแบบลุยเลย
เย็นดีค่ะ สุด เนี่ย ดูกันเยอะๆนะคะทุกคน
แล้วน้องเอิญทำอะไรอ่ะ
เอิญไถนาค่ะพี่จอมพอดีว่า เอิญอยากออกกำลังกายนิดหน่อยแล้วก็อยากให้ผิวสีแทนขึ้นค่ะ
หลอกอะไร
เ
เกี่ยวอะไรกูวะเนี่ย
ขอโทษขอโทษ
ให้ภาพเราเรื่อง
ประทับใจไหม
ขอโทษ
ประทับที่หน้าเลยครับ
ขอโทษแก้วไม่ได้ตั้งใจ
บำรุงหน้าอยากให้หน้าของเราเนี่ยสวยสดงดงาม
สนใจมาร์คด้วยกันไหมครับ
เฮ้ย
สองคน
เดี๋ยว
ไม่เป็นไรเกรงใจเกรงใจ
สูตรนี้น่าจะดี
ให้น้องภูมิมาร์กดีกว่า
อ๋อให้ผมหน้าใสคนเดียวเลยดิ
ใช่อยู่ไม่เป็นไรอันนี้แบบเต็มที่เต็มที่
พี่บอยสู้ชีวิตมาก
ใช่
วันนี้ต้องให้เขาเลยนะคะ คุณอารยา
อารยา
ให้หน่อยอารยา
อารยา
ไฮ
จริงๆมันสนุกนะ
สนุก
ได้เห็นอะไร moment อะไรเยอะแยะเลยนะครับผมก็ฝากทุกคนติดตามซีนนี้ด้วยรับรองว่า enjoy แน่นอนนะครับ
รองว่ามันจะไม่เหลือแค่นี้แน่นอน
ครับไปถึงภูมิ
ไปถึงทุกคนนะครับ
ร่องรอยอารยธรรมแฟชั่นของอารยาเป็นไงบ้างดีนะแต่ว่า เดี๋ยวเราลองลงไปด้วยกันไหมคะไปถ่ายแบบ reality เอาเหรอโอ้ตายแล้ว คือไม่สามารถขยับตัวได้เพราะว่าพอลงไปปุ๊บดินแล้วก็น้ำมันจะแบบพรึสเข้ามาในรองเท้ามันจะทำให้เราหนักขึ้นเรื่อยๆแล้วเราก็จมลงเรื่อยๆอีเจ้เลยเหรอ
อะไรเนี่ย
แกช่วยดูสภาพฉันแล้วแกจะไม่โกรธฉันดูสิ
ปลาไม่แม่นเลยอะ
ต้องโดนตรงกลางใช่ไหม
ไงฮะ
อะไรคะไม่ได้ทำอะไรเลย
ใครฆ่าอารยาคะ
ไม่ใช่แก้วการดาซะหน่อย
อันนี้ไม่น่าฆ่าค่ะอันนี้น่าโดนฆ่าแทนวันนี้
นี่ไง
พี่จอมคะชอบอารยาขึ้นบ้างไหมคะ
อันนี้รู้สึกพิเศษมากค่ะ
ใช่ไหมคะ
ไม่เหมือนใครดี
special พลอยเต็มที่มากทุกคนดูประมาณคนละ100 รอบนะคะขอร้องพีซ
ดาวสวยจังเนาะ
ก็เพราะว่าที่เนี่ยไม่มีแสงสีไว้ที่กรุงเทพไง
เพราะว่าที่เนี่ยมีจอมต่างหากล่ะ
เฮีย
อะไรวะดำๆตะคุ่มตะคุ่มเว้ย
ฮิว
เฮีย
ฮิว
เฮีย
กำลังโดดน้ำครับ หนีตายหนีตาย
แล้วโดดตอนเช้าอากาศเย็น
เย็นเนาะ
ตื่นเลยตื่นเลยตื่นเลยเนี่ย เปียกฉ่ำเลยครับชุ่มครับมาชุ่มเลย
เทคเดียวผ่านใช่ไหม
เทคเดียวเรียบร้อย
ตกน้ำผมยังเป๊ะอยู่เลย
ผมไม่เปียก
ผมไม่เปียกเหรอ โดด
ลอยเวลาว่ายอย่างเงี้ย
ลอยเลย
โยธินว่าอย่างเงี้ยโยธินเห็นอย่างเงี้ย
ยังไงก็ได้ผมไม่เปียกไว้ก่อน
มีคนเดียวหัวเปียกเนี่ยคนอื่นเขาไม่เห็นหัวเปียกเลย
อ้าวก็ไม่รู้อ่ะก็โดดคนแรกไม่มีเล็บอ่ะ ไม่มีตัวอย่างอ่ะ
ที่คุณบอกให้ผมโตกว่านี้แล้วผมรู้จักความรัก แล้วคุณอ่ะ มีความรักของคนอื่นเขาแล้วเหรอ ไม่ใช่ ผมหมายถึง คนที่คุณรักอ่ะ สักคนอ่ะ มีไหม
ฉันรักนาบัว รักท้องฟ้า รักชาวบ้านที่นี่ไง
ไม่ใช่
มาร์ค
ได้เพิ่งรู้นะคะว่ามีผู้ใหญ่บ้านเป็นผู้หญิงด้วย ต้องเป็นผู้ใหญ่จอมแน่ๆเลย สวัสดีค่ะ
ไหวพระสิจ้า ฉันน่ะชื่อจันไม่ใช่ชื่อจอม อะไรวันนี่
สวัสดีครับผู้ใหญ่
มาแล้วจ้าตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด สวัสดีครับ ผมผู้ใหญ่จอมครับ
เป็นซีนเปิดตัวของโยธินครั้งแรกกับการเหยียบที่เรียกว่า
โพชัย
โพชัยครับ
จริงๆเป็นบ้านผู้ใหญ่จอมเนาะที่อาชีพคือมาโพชัยแล้วแต่ลงจากรถ
ใช่
ครั้งแรก
ลงมาจากรถเลยเห็นบรรยากาศแล้วโยธินนี่อยากกลับกรุงเทพเลย
เลย
อยากกลับทันทีเลยรู้สึกว่าไม่ค่อยใช่ที่ของเราเท่าไหร่ครับ
จริงๆเป็น first impression ที่โยธินกับผู้ใหญ่จอมได้เจอกันครั้งแรกด้วย
ใช่
นะครับ
แล้วเราเจอเขาเราก็นึกว่าเขาเป็นผู้ใหญ่แบบต้องอายุแบบอัปเกรดแล้วอ่ะ
อัปเกรดเลยเหรอ
นึกว่ารุ่นเด๋อ
ใช่ครับว่าแก่ก็ได้
ก็คือรุ่นแก่แล้วครับแต่ว่าเจอยังวัยรุ่นอยู่นะครับผู้ใหญ่สมัยนี้พี่หนุ่มนะครับก็จะเล่นเป็นคุณพ่อของภูมินะครับส่วนว่าพี่แหม่มเนี่ยก็จะเล่นเป็นคุณแม่ของภูมินั่นเองครับ
แล้วมีพี่วิทย์ด้วยพี่วิทย์ก็จะมาเล่นเป็นกำนันนะครับผมแล้วก็มีคุณยายน้อยครับอีกคนหนึ่งก็เล่นเป็นใคร
เป็นคุณยายจัน
คุณยายจัน
ยายของผู้ใหญ่ครับแล้วก็มีแก๊งเด็กๆจาก
ใช่ครับจาก AI Project นะครับผมมาร่วมแจมด้วยก็ฝากติดตามพวกเราทุกๆคนด้วยรับรองว่าซีนนี้มาลุ้นกันว่าโยเจอจอมแล้วเขาจะดีใจหรือจะหมั่นไส้
อยากกลับเลยหมั่นไส้เลยเห็นนะ
เอาเฉลยเลยเหรอโอเคฝากติดตามด้วยครับ
ฝากติดตามด้วยครับ ซีที่สนุกที่สุดแล้วครับ
สนุกสุดครับเพราะภูมิเป็นตัวเองมากในการเต้น
ได้ปล่อยกันไหนๆขอท่าเต้นท่าหนึ่งครับ
ฮะ
ท่าเต้นท่าเต้น
นี่ท่าเต้นคุณเลย
ท่านี้
ยังไง
พ่อหนุ่ม
ครับ
ไปเปลี่ยนชุด
ไปเปลี่ยนชุดครับ
โอ้โห
โอเคนะสนุกดีตามเด็กตามเด็ก
สนุกดี
ได้บรรยากาศไทยๆแนวถนัดแต่ตอนแรกก็งงอยู่มันปกติเนี่ยเวลารับเล่นละครอะไรประมาณเนี้ยก็จะเป็นคนจนตลอดไม่เคยได้รวยนะมาสองเรื่องยังพูดกับพี่ว่าเรื่องนี้รวยใส่ปาเต็ก นั่งรถ
เรื่องนี้เป็นเศรษฐี
ตู้ เป็นเศรษฐีแปลกแล้วเขาเลือกคนผิดเปล่า
ทุกคนพร้อมกันนะครับโพใช่โพใช่ถ่ายทีดีกว่านะครับทุกคนโพใช่โพใช่
อยากรู้สิว่ากายศาสตร์ของโพชัย กับปากจอมเนี่ย อันไหนมันจะหวานกัน
ไม่เอา
ไม่เอา
โยไม่เอา
ไม่เอา
ไม่เอาโย ไม่เอา
อันนี้หรือว่าอันนี้
โย
ชาร์จเลยดีกว่า
เลือกทานกันตามสบายลูกกับแก้มมีผักเผือกด้วย
ยายครับ
ครับ
อันนี้เมนูอะไรครับอร่อยมาก
อร่อยที่สุดเลยใช่ไหมลูก
เมนูอะไรครับ
อ่อมตุ๊กแก่
อ่อมตุ๊กแก่ เฮ้ยโยเฮ้ยโยโย
ลูกเจ็บไหม
โย โย
ยาย ยายไปแกล้งเด็กมันทำไมเนี่ย
แกล้งที่ไหนเราเขาเรียกสร้างภูมิต้านทาน
ซ้อม
ซ้อมหนาว
ซ้อมหนาว
ได้นะพอนะนิ่งเลยนะ
โอ้ย โยเป็นอะไรโย โย โยเป็นอะไรหรือเปล่า เฮ้ย เอาอ่ะ โอ้ย โอ้ย เป็นอะไรอีกอะโย ตุ่มมันก็เย็นนะ โอ้ยท่านั่งก็ดีตายเหลือเกิน
คือเราเป็นซีนสุดท้ายของการถ่าย pilot กันครับ
ใช่ครับ
เป็น love scene ไหมเรียกว่าเป็น love scene
love scene
มีความเป็น love scene มีความเป็น nude scene เล็กๆ เพราะว่าถอดเสื้อกัน
ถอดเสื้อทั้งคู่เลย
เป็นซีนแรกที่เขาสองคนได้แนบชิดกัน
แนบชิดกันๆได้
จริงๆจัง นะครับ
ก็อันนี้มาช่วยเขาประคบนะครับ
ปวดเมื่อยปวดเมื่อยเคล็ดขัดยอกก็เลยมาช่วยประคบ
แล้วลูกประคบอย่างเดียวมันไม่พอครับ มันต้องมี
อย่างอื่นช่วยด้วย
ช่วย
ใช่ครับ
ซึ่งว่าเป็นอะไรทุกคนก็ไป
ติดตามนะครับ
ได้นะครับ
ก็ขอบคุณทุกคนที่ดูเบื้องหลังกับพวกเรานะครับผมแล้วก็ถ้าชอบ pilot ของพวกเรานะครับผมคอมเมนต์ได้นะครับผมติชมพวกเราได้ทั้งการแสดงเองทั้ง production เองติชมได้หมดเลย
ครับ
นะครับผมก็พวกเราทำกันเต็มที่มากๆหวังว่าทุกคนจะชอบแล้วมีความสุขกับพวกเราใช่ไหมภูมิ
ใช่ครับ แล้วก็อยากฝากทุกคนนะครับ ถ้าชอบ pilot แล้วก็อย่าลืมรอติดตามครับหวานใจผู้ใหญ่จอมนะครับ
เจอกันครับปีหน้า
ครับ